สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ ไม่ทราบชื่อนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สำหรับนะครับ ท่านไหนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่สนใจสามารถติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมช่องร้านพระ ดอทคอม นะครับ มีพระเหรียญนะครับ พระผงนะครับ เนื้อว่านนะครับ พระบูชาพระพุทธรูปนะครับ มาให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า ครับ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือติดต่อใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ